โอเคครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mangame นะครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบตัวละครทีมตีมังกรของผมนะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ สอง ทีมนะครับ ว่าควรจะใช้ทีมไหนดีนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูท็อปปิ้งก่อนนะครับ แต่ตัวละครที่ผมใช้นะ ว่าใช้ตัวไหนกันบ้างนะครับ โอเค เข้ามาที่คุกกี้นะครับ จะมีทั้งหมด สอง ทีมนะครับ จะเป็นทีม burst damage ที่เป็นลูกเกดแวมไพร์แล้วก็ข้าวไร้นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นลูกเกดแวมไพร์เจ้าป่านะ เซตเจ้าป่าจะเอาไว้ใช้ save นะครับใช้ save นะ
내 가 없 어도 다 들 잘해내고 있겠 지?
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ท็อปปิ้งลูกเกดนะครับ ลูกเกดเนี่ย ลูกเกดดำอ่ะเป็นตัวละครที่สามารถทำสองปาดพร้อมกับแวมไพร์สองกลัดได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครชงที่ถูกต้อง อย่างผมผมใช้ตัวละครช่วยเป็นตัวละครเจ้าป่านะครับสำหรับใช้ลูกเกดสองปาดนะ cool time เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช้ได้นะครับสำหรับลูกเกดสองปาดนะ อันนี้เป็นท็อปปิ้งที่ผมใช้ในคลิปที่จะตีมังกรที่จะเห็นด้านต่อไปนะครับ ตอนหลังนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูท็อปปิ้งก่อนสำหรับลูกเกดดำเป็นพลังโจมตีอัตรา critical แล้วก็ cool time นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในลูกเกดสองปาดมังกรนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นทีมข้าวไร้ทำ damage ลูกเกดข้าวไร้หนึ่งรอบ ลูกเกดหนึ่งรอบ แล้วก็แวมไพร์สองครั้งเนี่ย เพื่อนๆทำลูกเกดดำเป็นพลังโจมตีกับอัตรา critical ล้วนไปเลยนะครับ อันนี้จะรีด damage ได้มีประสิทธิภาพมากกว่านะ แต่ในคลิปผมใช้เป็นเซตนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดู damage กันอีกทีนะเพื่อนๆ โอเค ลูกเกดดำนะครับ
오 분 속도 나 름대로 따 뜻하고 좋잖아.
ส่วนแวมไพร์ณปัจจุบันน่ะที่เลเวลหกสิบนะครับ ท็อปปิ้งที่แนะนำอ่ะจะเป็นพลังโจมตี และก็เน้นอัตรา critical ใส่ cool time ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้ละ มังกรที่จะทดลองจะเป็นมังกรเลเวลสี่สิบแปดนะครับ อันนี้คือผมใช้ทั้งสองเซตนี้ในการลงนะครับ ผมจะเอาคลิปใน stream มาลงให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆดันพลังโจมตีได้มากกว่านี้กับอัตรา critical แล้วก็ cool time นะครับ ที่แบบ flick off ได้สวยกว่านี้ก็อาจจะทำ damage ได้ดีกว่านี้นะครับ โอกาส critical ยิ่งเยอะ ก็ยิ่งจะมีโอกาสทำ damage ใส่มังกรได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวแวมไพร์นะ ส่วนตัวละครตัวต่อมาของในทีมนะครับจะผมจะเปิดทั้งหมดหกตัวละครนะครับ
현상금 사냥으 로 충분 하지.
ให้ดูนะ ก็จะเป็นตัวละครข้าวไรนะครับ ข้าวไรเนี่ยก็จะเป็นทีม burst damage นะ จะเป็นลูกเกดดำแวมไพร์แล้วก็ข้าวไรนะครับ เป็นตัวทำ damage แล้วทำมังกรสองกัด ก็จะใช้ข้าวไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมใดๆก็ตามนะสำหรับการตีมังกร เน้นพลังโจมตีกับอัตรา critical เยอะๆครับ เพื่อที่จะรีด damage ตรงมังกรให้ได้มากที่สุด อ่า เข้าไรนะ ก็ของผมทำได้ระดับนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ส่วนตัวละครที่ควรจะมีกันทุกคนนะครับ ก็จะเป็น
성공 한 다음에는 뭘 해볼까?
ทีมชาเอมนะ ตัวชาเอมเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในการตีมังกรได้มากที่สุดนะครับ cool time ที่ควรจะมีก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างที่จะ สามารถผ่าโดนมังกรได้สองครั้งนะครับ คือผ่ากลางทางหนึ่งครั้ง หน้ามังกรอีกสองครั้งนะ มีโอกาสนะ แต่ถ้ามันตายก่อนก็ไม่เป็นไรครับ ทำให้มันรับ damage มังกรได้ทั้งขวนแล้วก็ตะปบก็ค่อนข้างจะเพียงพอแล้วสำหรับชาเอมนะครับ cool time ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับชาเอมนะครับ ก็นี่คือท็อปปิ้งนะครับ ท็อปปิ้งตามนี้นะชาเอม ส่วนตัวต่อมาเป็นตัวเจ้าป่านะครับ อันนี้คือผมใช้อยู่สองทีมนะครับ จะเป็นข้าวไร้แวมไพร์ลูกเกดกับข้าวไร้แวมไพร์เจ้าป่านะ เจ้าป่า cool time ที่ควรจะมีนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปสำหรับตรงเมาส์ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงเนี้ย cool time อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปยังไม่รวม effect set ก็ใช้งานได้แล้วครับสำหรับการตีมังกรนะ ก็ตีได้ถึงมังกร สี่ห้าสิบ เลยนะครับ สี่สิบห้าสิบ เนี่ย เซตนี้จะใช้ แวมไพร์สองรอบกัดสองครั้ง แล้วก็ ลูกเกดป่าสองรอบได้นะสำหรับเจ้าป่านะครับ แต่ damage ก็แล้วแต่ความพึงพอใจของเพื่อนๆนะครับ ว่ามันจะได้มากได้น้อยขนาดไหนนะ แต่ cool time ก็ตามนี้นะครับ ส่วนตัวดาร์กช็อคอ่ะ
예전 의 세월 로
อันนี้ของผมคือ
돌아갈 수만 있다면.
ผมยังไม่ได้ทำท็อปปิ้งให้มันใหม่นะครับ เพราะว่าท็อปปิ้งหลักอ่ะไปอยู่กับอีกตัวละครหนึ่ง ดาร์กช็อคนะครับ ถ้าจะให้ดีควรจะมีตรงลดความเสียหายตรงนี้ ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ มันจะ ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะ ในการรับ damage มังกรนะ เผื่อพลาด เผื่อจะเอ็มผ่าแล้วตายลูกน้องเข้าไปยืนไม่ทัน ดาร์กช็อคโดนมีโอกาสโดนตะปบตายนะสำหรับมังกร แบบหลัง สี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ย ถึง ห้าสิบ เนี่ย โอกาสที่ดาร์กช็อคจะโดนตกตาย มันจะมีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำเป็นลดความเสียหายประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเซตทีมนะครับ เซตทีมที่ มันจะมีทั้งสองทีมนะครับ ที่จะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ ก็ ทีมแรกก็จะเป็นทีมนี้นะครับ อ่า ทีมแรกจะเป็นทีมข้าวไร้แวมไพร์ลูกเกดนะ ในคลิปข้าวไร้ผมจะมีเลเวลที่ ห้าสิบห้า นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้คือผมอัดคลิปแยกมาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะอาจนำไปตัดเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ตัดคลิป ในการตีมังกรของตอน live stream ให้เพื่อนๆมาได้ดูได้รับชมอีกทีหนึ่ง ก็หลักๆเลยก็จะเป็น ทำ damage ด้วยข้าวไร้แวมไพร์สองกัด แล้วก็ลูกเกดหนึ่งปาดนะครับ อาจจะเป็นทีมนี้ชาเอมก็จะลด cool time ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนดาร์กช็อคผมก็ มีลดความเสียหายอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นเซตนี้นะครับสำหรับเซตแรกในการตีมังกร แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับ จะเป็นเซตที่ใช้เจ้าป่าในการช่วย ช่วยทำ damage เอ่อไม่ใช่สิ ช่วยทำให้ลูกเกดได้ปาดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าป่าในเซตนี้นะ ก็จะ make sure ได้ว่าลูกน้องมังกร จะไม่ทำไม่การไม่ทำการตีเจ้าตัวแวมไพร์หรือลูกเกดนะครับ ก็เราก็จัดการเอาเจ้าป่าไปกระโดด stun ก่อนอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองทีมนะครับเพื่อนๆ โอเคก็ ทดลอง ตีทีมนี้นะว่าได้ไม่ได้ ป้องกันล้านหนึ่งโอ้โหพ่อคุณเอ้ยป้องกันตั้งล้านหนึ่ง ดักช็อกกูจะยืนรอดปะวะ มา ลองกันเลยดีกว่า มองก็ไม่เห็นภาพอยู่ดี โบะ ผมเห็นเขากด auto กันนะทีมเนี้ย แบบตอนช็อตสุดท้ายอ่ะ
이걸로 끝이다. 목마르다고. 숨어도 소용없어. 최강의 해골이다.
โอเค
이걸로 끝이다. 목마르다고.
โอ้โหได้สองกัดเว้ย ดูความแรงดิ สามล้านสามเองเหรอ น้อยจังวะ มันยังไม่เข้าเกณฑ์อะ เซตนี้ผมได้ สี่ เอ็ม ได้คลีใช่ปะอันนี้มันไม่คลีเลยอะผมว่ามันยัง อ่ะสามล้านสามตั้งสามล้านสามไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราตั้งสามล้านสามไว้ก่อน ไม่คลีไม่เป็นไร เอานี้ไว้สามล้านสามก่อน แต่ไม่เป็นไรมังกรตัวนี้กูปิดไม่ได้ละ โอ้ ใจเย็นๆสวยจัดเลย ลูกนี้กูเอา iPad มา stream ดีกว่า ซัด iPad มา stream ดีกว่า เมาส์หายไปเลยเมื่อกี้
최강의 해골이다.
เอาใหม่ เอาใหม่
이걸로 끝이다. 목마르다고. 숨어도 소용없어. 최강의 해골이다.
โอเค โอ้โห มุมสวยจังวะตาเนี้ย มีตัวยืนค้ำด้วยอ่ะ
이걸로 끝이다. 최강의 목마르다고. 숨어도 소용없어.
โอ้มีตัวยืนค้ำด้วยตาเนี้ยคือสวยจัดเลยอ่ะ ชดเชยเหรอ สามล้านหนึ่งไอเชี่ยเข้าไร้ดีเลยว่ะ โอ้โห เข้าไร้ดีไปเลยอ่ะ อะไรครับเนี่ย damage แค่นี้เหรอ ก็สำหรับคลิปตีมังกรในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับสำหรับคลิปทั้งสองคลิปที่เปรียบเทียบกัน ก็ง่ายๆครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครแบบในรูปแบบใดที่เพื่อนๆคิดว่าใช้งานง่ายกว่าและท็อปปิ้งที่เพื่อนๆมีนั้นตอบโจทย์ก็ไปใช้ทีมนั้นดีกว่าครับ เอาใช้ทีมที่ถนัดน่าจะ work กว่า เพราะสำหรับผมแล้วผมใช้ทีมเจ้าป่ามาตอนเริ่ม เพราะว่ามันทำเพียงสองตัวคือลูกเกดดำลูกเกดดำหนึ่งตัวกับตัวแวมไพร์ส่วนพอเราทำตัวสองตัวนี้จนถึงหกสิบปุ๊บ พอคุณดันเข้าไรมาถึงประมาณห้าสิบห้าขึ้นไปก็ค่อยนำมาแทนเจ้าป่านะครับ ต้องดูท็อปปิ้งด้วยนะว่าท็อปปิ้งเพื่อนๆนั้นมีเพียงพอหรือเปล่านะครับสำหรับส่วนตัวแล้วผมคิดว่าในแนวทางนี้น่าจะ work นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ stream เกือบทุกวันนะครับที่ช่องทาง Facebook นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด คอมเมนต์ บอกได้เลยนะครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรมาลงให้เรื่อยๆนะครับสำหรับมังกรก็จะค่อยๆทำพัฒนาขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่เพื่อนๆเข้ามารับชมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ